ร้านตุ๊กแกไผ่ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ จะมาพาชมสวนค่ะ จะเป็นสวน เล็กๆนะคะ ก็จะปลูกหญ้า ให้แพะ แล้วก็ จะปลูกพวก เกี่ยวกับผักสวนครัว อยู่ในครัวเรือนนะคะ ก็จะขาดไม่ได้เลย ก็จะเป็นพวก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกนะคะ สิ่งสำคัญนะคะที่เราอยู่ป่า อยู่ห่างไกลชุมชนนะคะ สมควรที่จะมีที่สุดก็จะเป็น ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกค่ะ สวนพอเพียงยังไม่พอเพียงเท่าไหร่ค่ะ ก็ยังไม่มี พืช ที่สำหรับ ไว้ ปรุงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า บางอย่างหรือว่าบาง พืชนะคะ ก็จะปลูกยากนิดนึง แล้วก็ต้องการน้ำมากๆนะคะ แต่ว่าที่สวนเราก็ยัง ไม่มีน้ำเพียงพอเท่าไหร่นะคะ ก็จะค่อยๆทำค่อยๆปลูกค่ะ อยู่บ้านนาค่ะ จะเลี้ยงแพะ เลี้ยง ไก่ไข่ ไก่พื้นบ้านนะคะ ทำสวนไปด้วยนะคะ แล้วก็จะทำพวก เฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็ยัง รับออเดอร์เหมือนเดิมค่ะ ที่บ้านนายังรับเหมือนเดิม ทำทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เป็นกระท่อมนะคะ แล้วก็สินค้าตามสั่งทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็สินค้าของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เป็นทุกอย่างเลย เฟอร์นิเจอร์ร้านเรานะคะ ใช้ไม้ไผ่ ที่เวลาทำเสร็จแล้วจะเคลือบแลกเกอร์พ่นสี แล้วก็จะพ่นน้ำยากันมอดให้นะคะ แต่จะไม่ได้กันมอด 100% นะคะ ลูกค้า ซื้อไปอาจจะมีมอดอยู่ ลูกค้าก็สามารถใช้กำมะถันบวกทินเนอร์ หรือว่าจะเป็น โซลาร์เซลล์นะคะ น้ำมันโซล่านะคะ ผสมกับทินเนอร์ สามารถชุบทาได้นะคะ แต่ถ้าหากลูกค้าไม่สะดวกก็ใช้เป็นเชลไดท์ กลุ่มพวกยา พ่นแมลงอะค่ะ พ่นปลวก พ่นเกี่ยวกับมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถฉีดพ่นได้นะคะ อันนี้จะหายเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ลูกค้าบางท่านนะคะ ก็จะบอกว่า ไม่ได้กันมอดให้เลยใช่ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ กันให้นะคะที่ร้านกันให้ แต่บอกไว้ก่อนเลยค่ะว่าไม้ไผ่จะมากับมอดนะคะ จะคู่กัน แต่เราก็ ช่วงที่เราทำอะค่ะที่ร้านก่อนจะส่ง เราจะกันให้ระดับหนึ่งนะคะ บางหลัง พอเรากันเสร็จก็จะไม่มีเลยค่ะ แต่บางชิ้นบางหลัง ที่เราส่งลูกค้าก็ยังจะมีมอดนะคะ อยากจะรบกวนลูกค้า นะคะ ให้เข้าใจจุดนี้ด้วยนะคะว่าทางร้านทำให้สุดฝีมือเช่นกันค่ะ สินค้าที่เราขายไปเราก็อยากจะให้ลูกค้าได้สินค้าดีๆ คุ้มค่าเช่นกันค่ะ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะขายอย่างเดียวนะคะ ลูกค้า หากลูกค้าสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน หรือว่าสินค้าเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่นะคะ สามารถโทรสอบถามโดยตรงได้นะคะ เบอร์ 095-596-7942 ค่ะ หรือว่าจะโทรเบอร์ 061-070-7611 ได้เช่นกันค่ะลูกค้า Facebook ของแม่ค้าชื่อตุ๊กแกฟาร์มแพะนะคะ หากเป็นเพจนะคะ ก็จะชื่อร้านตุ๊กแกไผ่เหมือน YouTube เลยค่ะ ทุกๆอย่างเลยนะคะ ที่บอกลูกค้ามา แจ้งลูกค้ามา ทางร้าน ก็อยากจะให้ลูกค้ามาชมสินค้าเองเช่นกันค่ะ หากลูกค้าท่านใดอยู่ใกล้ๆนะคะ อยากจะมาชมสินค้า ก็สามารถมาหาได้นะคะ หน้าร้านของร้านนะคะ จะอยู่ที่ บ้านโนนทอง ตำบลโนนทอง อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นค่ะ โทรศัพท์ก็จะบอกเบอร์เหมือนที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ คุณลูกค้า จะบอกว่าเป็นความบังเอิญหรือว่า เป็นวิถีชีวิตของเราก็ไม่แน่ใจ เช่นกันค่ะ คุณลูกค้า คือ เราได้ออกมาอยู่ป่าอยู่เขา เราเป็นคนชอบต้นไม้อยู่แล้วค่ะ พื้นฐานชอบทำต้นไม้ ชอบ ปรับปรุง ชอบปลูก ชอบโยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชอบ ดูเกี่ยวกับพวกต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ พอเวลานั้นเราก็อยากจะมาตกแต่งต่อเติม หรือว่าปลูกให้สวยงามที่สวนค่ะ คลิปนี้ก็พูดยาวมากเลยค่ะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปเช่นกันนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ